อ่าต่อมาต่อมาเนี่ย อัตเตนะ อัตนา อัตเตนะอัตนานะแสดงว่า มีรูปแปลงกับรูปไม่แปลงปักเขนะครับ ปักเขนะในฎีกาแก้เป็น เอนาภาวะปักเข ใน ฝ่าย แห่ง ความไม่มี แห่งเอนะ ก็คือจะมี สองรูปใช่ไหม อัตเตนะเนี่ยแปลง นาเป็น เอนะ ไอ้ตัวเนี้ยปักเขตัวเนี้ยแหละ เขาจะอธิบายกันว่า บทว่าอัตนา ปักเขเท่ากับ เอนาภาวะปักเขในฝักฝ่ายหรือในฝ่ายนะครับในฝ่ายแห่ง ความไม่มี แห่งเอนะ คือตัวนี้นะครับอัตนาเนี่ย เอนาภาโวอันว่าความไม่มีแห่ง หรือความไม่เป็นนะความไม่เป็นแห่ง เอนะดีกว่านะ แปลมาอีกรอบหนึ่งนะ แปลว่าไม่มีไม่ไม่ได้นะต้องแบบเป็นดีกว่า ปักเขเท่ากับ เอนาภาวะปักเขในฝ่ายแห่งความไม่มีแห่ง เอนะ เอนาภาโวความไม่มีแห่ง เอนะ โหติย่อม มี ชินะวจนานุปโรเทนะ นี่ โดย โดยไม่ขัด แย้งต่อพระชินพจน์ โดยไม่ขัดแย้งต่อพระชินพจน์แสดงว่า ในพระไตรปิฎก มี มีรูปนี้ครับ รูปที่ไม่แปลงเป็นเอนะ เข้าใจนะเขาแก้เป็นนี่นะ วิวเนี่ย เดี๋ยวท่านเห็นก็อ๋อนี่นี่ ชีนะวจนานุปโรเทนะ เท่ากับชีนะวจนานุรูเปนะเนี่ย โดยเหมาะสมหรือคล้อยตาม ต่อพระ ชินพจน์คือพระไตรปิฎก ตัวเดียวกันนะ อ่าได้แล้วเขาอธิบายเฉยๆนะ ว่ารูปนี้ มีได้เพราะอะไร เพราะไม่ขัด ไม่ขัดหรือคล้อยตาม พระชินพจน์คือพระไตรปิฎกมีใช้นะครับ โดยมีใช้นั่นเอง ทำตัวรูปครับ ฝ่ายเอกะนะ หรือทำทีเดียวเลย ทำทีเดียวเลยนะพหุ พจน์ก็ได้ทีเดียวเลยนะ ดูนะครับเดี๋ยว อัตเตนะกับอัตนาเนี่ยไม่ยาก ยากไหมฟิล ถ้าอัตนาเนี่ย ผมให้ท่านบอยทำบอยทำได้ไหมอัตนา เอ่ออัตนาทำได้ทำได้ไหม อัตนาศัพท์เดิมคือ หลังอัตตาลง ด้วย อัตริจะหรือกรเนตะ อ่าเสร็จแล้วไงต่อ ถ้าลงมาแล้วก็เสร็จเลยไง ต้องแยกเลยเสร็จเลยลงมาเสร็จแล้ว ไม่แปลงไง ในในในรูปสิทธิก็ต้องใช้จัดศัพท์ด้วยขอโทษนะ ทำไมรู้ไหม มันห้ามวิธีอื่นห้ามตัวนี้ ห้ามห้ามวิธีอื่นที่แปลง เนี่ยแปลงอาเป็น ห้ามวิธีนี้ ขอโทษขอโทษ ต้องใช้จาศัพท์นะครับ ดูสิทธินะ นี่เนี่ย ห้ามวิธีอื่นคือห้ามแปลงอะเป็นอนะไง ทำตัวรูปเลยครับเดี๋ยวจะได้เข้าใจนะเพราะนั้นทำตัวรูปคือ แยกออกมา แปลงอะเป็นอะ บอยเข้าใจไหมแปลงทำไมแปลงอะเป็นอะก็เท่าเดิมมันแปลงทำไม เพื่อห้ามวิธีอื่น เพราะมันแปลงอะเป็นอนะก็ได้ เข้าใจนะ อัตนาศัพท์เดิมคืออัตตารังอัตตาลงนาตติยาวิภัตด้วยการะเนตติยาแยกเวียนาตาออกจากสระอาด้วยผู้ปมาโทติตามาสรังสเรนาวิโยชเยเพราะนาวิภัตแปลงอาเป็นอาด้วยจะศัพท์ในอากรรมันตสัจจะนำเยนาตาเปกกัสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น อัตนาแปลว่าด้วยตน อันตนตามตนเพราะตน ตนด้วยทั้งตน ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้ง อัตเตนะศัพท์เดิมคืออัตตารังอัตตาลงนาตติยาวิภัตด้วยการะเนตติยา แปลงนาเป็นเอนาด้วยอโตเนนาแยกเวียนาตาออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปจยาติมหิสระโรเปตุปกตินามยนาตาเปกากาสระเอด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัตเตนะแปลว่าด้วยตนโดยตนอันตนตามตนเพราะตนมีตนด้วยทั้งตน ที่จริงเราต้องลง ด้วยสูตร กัตริจะก่อน เพราะเขาเขาตามลำดับ ปากกาก่อนนะ แต่นี่ก็ถือว่ามัน แตกต่างกันแค่ตรงที่ ลงในอัดเฉยๆแต่เราก็ลงตติยาวิภัตติเหมือนเหมือนกันนะ อันต่อมานะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าก็บอกว่า เหมือนกับอัตตา แสดงว่าตติยาวิภัตติต้องลง สูตรนี้ทีหลังครับ เข้าใจนะ ก็คล้ายๆกันแหละแต่ไม่ไม่ไม่เป็นไร อ่ะตอนนี้ท่านเขียนย่ออีกแล้ว ตอนนี้ประธานนะอโนอันว่า ความเป็นอนะ อันตัน ตัสสะแห่งสระอันเป็นที่สุดของอัตตศัพท์ โหติย่อม ย่อมอะไร มีตัวเดียว ย่อมมี หิมหิ ในที่ หิวิภัตติ ก็ดูเราเราเรียนอะไรเราเรียนอะไรตติยาวิภัตนา นาหินากหินี่ สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า อาตันโตหิสมิมานัตตังแปลไปรอบหนึ่งอโนอันว่าความเป็นอะนะ อันตันตัสสะแห่งสระอันเป็นที่สุดของอัตตศัพท์โหติ ย่อมมีหิมหิในที่หิวิภัตสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าอาตันโตหิสมิมนัตตัง เพราะนั้นแปลงสระ อันเป็นที่สุดของ อัตตศัพท์คืออะไร สระอะไร เออสระอะนึกว่าสระอิอัตตะ แปลงอาเป็นอนะด้วยสูตรนี้ตัดบทกันครับ กี่บท สามบทนะอาตันโตบทหนึ่ง หิสมิงบทหนึ่งหิสมิงนะ หิสมิงบทหนึ่ง อะนะตังบทหนึ่งสามบทอ่ะตัดบทครับ อตันโตติเอกังปะทังหิสมินติเอกังปะทังอนัตตันติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะปังอตันโตหิเอกังปะทังหิสมินติเอกังปะทังอนัตตันติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะปังอตันโตหิเอกังปะทาหิสมินติเอกังปะทังอนัตตันติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพัง ตรงนี้มีครบเลยนะ ตอนนี้เป็นอะไรบทนี้เป็น การีตัวนี้เป็น นิมิตสมิงอะสมิงพัดเป็นนิมิต แล้วก็อนัตตังเป็น การิ ยะ อ่ะทีนี้แปลสูตรเลยแปลได้เลยตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรตามมานะ อัตตันโต อันว่า สระอันเป็นที่สุดของอัตตศัพท์ ใส่อะไรมา ยาติมา ยาติย่อมถึงอนัตตังซึ่งความเป็นอนะ นี่ หิสมิงในที่หิวิภัต หิวิภัตนะเพราะนั้นเขาบอกไหมวิภัตไหนหิอ่ะ ไม่บอกเอาหมดเลยนะ เพราะนั้นถือเอาด้วยปริภาษาว่าปเทสะฆาเนอะหิอาสติ คเหตาภาสะนิปเทสาตาวะวิญญายะติยะถาทิกิโตนะทาทาติติอ่าฟิวแปร เมื่อมีการถือเอา ส่วน อ่า แท้จริงเมื่อไม่มีการถือเอาส่วน ความที่ เนื้อความที่จะพึงถือเอาได้ทั้งหมดบัณฑิตย่อม รู้ได้ เช่น สมณรส เออใช่ไหม แปลเลยแปลเลยแปลตามใจชอบเลย อ่ะบอย แปลไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันแปลได้เนี่ยมัน ต้องฝึกแปล ผมบอกให้นะบอกให้นะทำทำไงได้ให้มันแปลได้ มันไม่ขึ้นนะมันขึ้นชวนะไง ไม่ขึ้นชวนะ ฝึกไว้ฝึกไว้ คุณต้องคิดแบบนี้นะ ทำไงได้ไหม เปิดหน้าไหนต้องแปลได้แค่นี้พอแล้วไม่ต้องทำ อะไรมากมาย ทำไว้ใจแค่นี้พอนะ เปิดหน้าไหนต้องแปลได้ ทำใส่ใจนี้มันก็จะมีความพยายาม โอ้ยโอ้ย แปลไม่ออกไม่มี ใช่ไหม เร็ว สอนหนังสือมาบอกมีไหม อาจารย์ผมแปลไม่ออก ไม่มีคำว่าไม่ออกมีแปลเข้าแปล แปลออก แค่นั้นแหละ อ่ะแปลอีกรอบหนึ่งอโนอันว่าความเป็นอะนะ อัตตันตัสสะแห่งสระอันเป็นที่สุดของ อัตตศัพท์โหติย่อมมีหิมหิในที่ หิวิภัตสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าอัตตันโตหิสมิมนัตตังก็คือแปลง แปลงอาเป็น แปลงอาเป็นอนะนะ เพราะหิวิภัตนี่แหละ อ่ะรูปสำเร็จเป็น อัตเนหิอัตตเนภิเขาเขาแปลงเป็นอนะ ดูคู่มือนิดนึง ดู ไปฝึกแปลนะพวกนี้ใส่ยาติมาเพื่ออะไรเพราะว่า มารับกับ ทุติยวิภัตติ ที่ลงในอัต กรรม เป็นสัมปาปนิยกรรมนะ ทั้งหมดนะถูกนะนะเป็นอาเทสวิธิสูตรนะ นี้ดูภาวะนิเทศครับ ภาวะนิเทศ ไอ้ตัวเนี้ย เห็นไหมเห็นตาตาปัจจัยไหม ตาตาปัจจัยเนี่ยเป็น ภาวะ ตัดทิศ ปัจจัย ที่ลงในอัตของภาวะศัพท์ อันนี้นะถ้าเขาจะเขาจะวิเคราะห์นะ อนัสสะ ภาโว อนัสสะภาโวอนัตตัง ภาวะศัพท์ ถูกลบไปใช่ไหมลงศัพท์นี้มาแทนใช่ไหม ลงตาตาปัจจัยแทนภาวะศัพท์ เพราะนั้น เขาเรียกว่าภาวะนิเทศครับ จำไว้ถ้าตาตาปัจจัยบอยฟังก่อนเนี่ย ถ้าเห็นตาตาปัจจัย ตาตาปัจจัย เขาเรียกว่า ภาวะนิเทศ ก็คือการแสดงด้วยภาวะตัดทิศในที่นี้หมายถึงตาตาปัจจัยที่ลงในภาวะตัดทิศว่าอนัตตังมีประโยชน์เพื่อแสดง อาเทศในวิภัตติอื่นนอกจาก หิวิภัตติ ดังกล่าวอีกด้วยดังข้อความว่า ตัทธะ อนัตตันติภาวานิเทเสนะ สุมหิจะ อนาเทโสวุตโต สมาติเจ อัคราพาหุนระโตอัฏฐพาหุนรัมปิ พระเวยยะ ในเรื่องนั้นท่านอาจารย์กัจจนะกล่าวถึงอนะอาเทศ ในที่สุวิภัตติวิภัตติไหนสุ สัตตมีฝ่ายพหูพจน์ อยู่หลังด้วยภาวะนิเทศว่าอนัตตังอีกด้วยเพราะฉะนั้น การ สร้างคำศัพท์ มีหกอย่างคือสูตร แบ่งบาทเกินณในไอ้ตัวนี้อยู่ ประเภทไหน เกิน นี่ศัพท์เกินมา ด้วยปริภาษาว่าสัทธาธิกาอัฏฐาธิโกโหติเพราะศัพท์เกินมาอาจึงเกินมา ก็คือสามารถ อาเทศ อะ ซึ่งเป็นที่สุดของอัตตะเป็น อนะในที่วิภัตติอื่นนอกจากหิวิภัตติ ด้วยภาวะนิเทศครับ ด้วยภาวะนิเทศ ว่าอนัตตังใน อัตตันโตหิสมิมนตังอ่ะปริภาษาครับ สัทธาธิกาอัฏฐาธิโกโหติเพราะศัพท์เกินมาอาจึงเกินมาอธิกะวจนะมัญญะมาถังโพเทติเนี่ยคำที่เกินมาย่อมให้ รู้อัตอื่นใช่ อะไรอีก อะไรอีก ฮะ อ่า ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันมีอยู่แล้ววิธีสำเร็จมีอยู่แล้วครับ อ่าแต่ว่าไอ้ตรงนี้สับเกินมานะสับเกินมาแค่นี้พอละ เข้าใจไหม สับมันเกินมาตรงนี้สับเกินสับเกิน แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย สิทเทสัจยา รัมโพนิยมายาวาโหติ อาถันตระวิญญาปนายะวาปกติเหสาจริยานังยะทิทางเยนะเคนะจิอาการเรนะวิญญาปะนัง อภิว่านะไปเข้ามานะ นี่มามาเป็นชุดมาเป็นชุดเพราะนั้นได้แล้วนะ สัทธาธิกาอัฏฐาธิโกโหติก็ได้แล้วแค่นี้ใช้ได้แล้ว รู้ว่าศัพท์เกินมา จึงเกินมา นี่ไงเขาบอกว่าเนี่ย ด้วยภาวะนิเทศว่าอนัตตังอีกด้วยใช่ไหม นอกจากหิวิภัตแล้วสุวิภัตก็สามารถแปลงอะ เป็นอนะได้เพราะนั้นในรูปสิทธิอ่ะไม่มีแต่ ในคัมภีร์นี้เป็นอนะไงที่ผมบอกอ่ะไอ้ตัวเนี้ยอัตตะเนสุ หากถามว่าเพราะอะไร ก็ตอบว่า แม้เนื้อความก็มีมากด้วย ความมากของอักษรก็คือสัทธาธิกาอัฏฐาธิโก โหติเนี่ยแหละเพราะศัพท์เกินมาอาจเจิงเกินมาเนี่ยอัดเนี่ย นี่อัดอัดเกินมาศัพท์ เกินมา สรุปความว่า หอตติดปัจจัยคือตตะในสูตรนี้ก็ตามหรือในสูตรอื่นก็ตาม เพราะนั้นให้กำหนดเลยนะ นอกเหนือจาก สูตรนี้แล้ว ไอตตะ ปัจจัย เอาพูดง่ายๆนะยังจะมีอีกที่ศัพท์เป็นศัพท์เกินอ่ะพวกอันตาศัพท์พวกการะศัพท์ที่มันเกินอ่ะอ่าพูดง่ายๆนะ มันมีอัด อัดเกินมาเหมือนเดิม เออสามารถสร้างคำศัพท์ได้หมด อ่าอ่าฮะ เขียนอะไร มันอยู่ในหมดหมดแล้ว ไม่ต้องนี่ตรงนี้เขาพูดถึงเขาพูดถึงตาตาปัจจัย ตรงนี้พูดถึงตาตาปัจจัยแต่ว่าผมเลยพูดเพิ่มเข้ามาอีกว่า ไอ้ศัพท์ที่เกินมานอกเหนือจาก ตาตาปัจจัยแล้วมีการะศัพท์มีอันตาศัพท์อีก เพราะนั้นมันอยู่ในนั้นหมดแล้ว เกินนำอ่ะรูปสิทธิเกินนำอ่ะนั่นแหละมันอยู่หมดแล้วไปอ่าน ตัวไหน อ๋อสูตรอื่นเช่นนะเช่นเนี่ยเขียนเนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ย ผิดก็ผิดเด้ มองไม่เห็นเราผมให้พวกท่านตรวจด้วยเช่นนะครับอุตตังสนาสุนี่ ภาวะนิเทศเนี่ย นี่เพราะเพราะอะไรเพราะสา นาวิภัตทั้งหลาย ความเป็นอุ ย่อมมีนะตรงนี้ตาตาปัจจัยนี่ มันเป็นภาวะนิเทศ แสดงว่าทำหน้าที่ไปแล้วครับ อวุตะสุจยะรวบรวมเนื้อความที่สูตรไม่ได้กล่าวไว้โดยตรงครับตามสมควรนะ โอเคนะเพราะนั้นตาตาปัจจัยมีอัต อวุตะสุจยะ อันนี้เริ่มจะเข้าเข้าที่นะเข้าที่เข้าฝักนะครับเพราะฉะนั้นไปทวนนะ บอกแล้วเรียนต้องทวนไม่ทวนเนี่ยมันลืมหมดเสร็จแล้วเวลาสอบก็ทวนใช่ไหม ได้สองสามรอบเนี่ย สอบไม่เยอะละ ได้แล้วไปช้าๆก็ได้นะไม่ไม่รีบแล้ว อัตเนหิอัตตะเนภิ เอวังกรเน ถึงอะไรไหม กรเนในอาจกรณะเอวัง อ่าเหมือนกัน ก็คือวิธี วิธี สร้างคำศัพท์เหมือนกันเลย ถ้า แสดงว่าวิธี วิธีที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงตติยาพัฒน์ด้วยสูตรว่ากัตตริจะไงที่ผมบอกอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ ทำให้เราทราบว่า ให้ลงตติยาพัฒน์ด้วยสูตรว่ากัลเนตาติยา นะตรงนี้นะเพราะนั้นเราทำตัวเดียวพอละ ถ้าลงด้วย กัตตริจะแสดงว่าต้องแปลว่าอัน ถ้า ลงด้วย ตัวนี้ต้องแปลว่า ด้วยแค่นี้เองนะที่เหลือก็ จะมีจาสาบอีกแล้วก็สูตรอื่นนอกเหนือจากนี้อีกวิเศษณะก็ โดยโดยก็วิเศษเนจะนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับก็ให้รู้เฉยๆเราเราแปลเราแปลเต็มเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าที่จริงต้องแปลแค่ตัวเดียว ได้แล้วนะ ตัวรูปครับ อัตตะ เนหิอัต ตเนภิ เดี๋ยวเอารวบเลยนะ ไอหิเป็นพิเลยนะครับง่ายนะ เสียเวลา อัตตเนหิสัพคืออัตตารังอัตตาลงหิตติยาวิภัตด้วยกัตตาริจาแยกเพียนาตาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโททิตามัสสรังสเรนวิโยชะเยในที่หิวิภัตแปลงอาเป็นอาณาด้วยอัตตันโตหิสามิมานาตังแยกเพียนานาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโททิตามัสสรังสเรนวิโยชะเยในที่หิวิภัตแปลงอาเป็นเอด้วยสุหิสวกาโรเอหลังจากริงทั้งปวงแปลงหิเป็นพิด้วย สมาหิสมิงนางมหาพิมหิวานำพยานาเป็นประกอบกาสราด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นอัตตเนหิอัตตเนภิแปลว่าด้วยตนโดยตนอัน เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยตนทั้งหลายโดยตนทั้งหลายอันตนทั้งหลายตามตนทั้งหลายเพราะตนทั้งหลายมีตนทั้งหลายด้วยทั้งตนทั้งหลายลืมทั้งหลายได้เนาะ ที่เหลือก็ไม่ยากนะ